เอา Happy Birthday ใหม่เหรอ
อ่า Happy Birthday Lazada นะครับผมก็เป็นเอ่อวันเซลล์วันเกิดนะครับผมบอกเลยว่าช็อปวันนี้คุ้มมากๆตั้งแต่สองทุ่มวันนี้นะครับไปถึงเอ่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเลยนะครับผมแบรนด์ดังเนี่ยคือ หก ชั่วโมงลดจัดเต็มเอ่อสองทุ่มถึงตีสองนะครับไปช็อปไปได้ที่ Lazada
อ่า อ่ะเข้าเรื่องซองแดงแต่งผีตอนนี้สี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
สี่สิบ ล้านแล้วเย
เย้
ก็สี่วัน
้
สี่สิบ ล้านครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอยากอยากให้ไปดูกันจริงๆ เพราะว่าพวกเราทางทีมซองแดงแต่งผีเนี่ยตั้งใจกันมากๆนะครับผมก็เอ่อหวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้กัน
เออซึ่งซึ่งตอนเปิดตัวก็สิบห้าล้าน วันแรก
เออ เราคาดหวังไหมว่ามันจะมาขนาดนั้น
คาดหวังขนาดนี้ปะ
ไม่คาดหวังไม่คาดหวังจริงๆก็เออดีใจมากๆจริงๆครับ ตอนแรกก็รู้สึกว่า ก็กลัวเหมือนกันกลัวแบบเอ้ยจะไปดูหนังไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวหนังเจ๊ง
เออ
แต่ว่าเออเหมือนทุกคนให้กระแสตอบรับดีมากครับผมแล้วก็ดีใจมาก
หลายคนบอกว่าร้อยล้านแน่นอนพีพี หลายคนบอกว่าร้อยล้านแน่นอน
หลายคนบอกว่าร้อยล้านแน่นอนสา
เ
ธุ
เอ
ออ
อ
ก็ขอให้ได้ร้อยล้านแล้วกัน
เราเราจะตีเป็นพระเอกร้อยล้านตีคู่กับบิวกิ้นเลยปะ
เออ เออ
ก็ไม่แน่
เออ
เออ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบว่าศักดิ์ศรีเราไม่เท่ากัน
เออ
เออ ถ้าสมมติได้ร้อยล้านขึ้นมาจริงๆ มีธงในใจไหมว่าเราอยากจะทำอะไร แบบบางคนร้อยล้านขึ้นรถแห่อะไรอย่างเงี้ย
คือรถแห่เลยเหรอ
มีโอกาสไหม
ร้อยล้านจริงๆเหรอครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วกัน
เออ
เฮลิคอปเตอร์แห่
โรยตัวแห่เลย
เออ
โรยตัวเลย
เออ
นี่แหละ
แล้วทีมงานมีบนมีอะไรกันไหมไหม
ทีมงาน
บนมีอะไรไว้ไหมว่าร้อยล้านจะไปไหนไปทำอะไรไปไหว้
ส่วนตัวพี่อะพี่ไม่ได้บนไว้เลย
เออ
แต่ผู้จัดการพี่ไม่แน่
อ่า
เออ โปรโมท
ก็แสดงว่าแล้วทีมงานหลักที่มีพีพีมีบนไว้บ้างไหม
บิวกิ้นก็ติดตามตลอดครับ เขาก็คอยดูกระแสตลอด แล้วก็เดี๋ยวบิวกิ้นก็ใกล้จะกลับมา
อ่า
เอ อภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบรายได้มันถล่มทลายมากถ้าสมมติว่ามีผลงานชิ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะคาดหวังการแสดงเรามากน้อยแค่ไหนท้าทายเรามากปะ
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
เออ
ก็ก็พี่ตั้งใจทำทุกๆผลงานนี่แหละครับให้มันออกมาดีที่สุด
หลายคนก็บอกว่าเป็นภาพยนตร์เดบิวต์เรื่องแรกของพีพีเนาะเขาบอกว่าถ้าบอกว่าได้ถึง
เออทำถึง
บทมันเข้าปากเรา
เออ
ตอนตอนนั้นเราแบบเราเล่นเป็นตัวเองหรือว่าเราแบบ character
เป็นตัวละคร
อ่า
จะเอาอะไรมาเหมือนพี่ ก็อาจจะเอาความเป็นตัวเอง blend in กับตัวละคร
อ่า
แล้วให้มันแบบว่า smooth ไปด้วยกันนี่แหละครับ
เออนักแสดงรุ่นพี่อย่างคุณบิวกิ้นเขาแบบมี train อะไรเราไหมคะ
เออ
เขาก็แบบว่า มีแบบขิงบ้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะเดินมาแบบว่า
เออ
take เดียวผ่านนะเออ
เออ
แล้วบอกเดี๋ยวรอดูละกัน
อ่า
เออซึ่งเราใช้ไปกี่ take
ห้า take
เขาเหมาโรงด้วยนี่เหมาโรงดูเลย
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมรวมญาติด้วย
เออ
ก็ก็มีญาติฝั่งพีด้วยแล้วก็ฝั่งบิวกิ้นด้วยครับ ก็เพิ่งไปเหมาโรงดูดูหนังกันมาครับ
เออ
เออ
หลายคนบอกญาติพีก็ไม่แพ้กินเลย
รวมรวม
เพราะว่าเต็มแบบ
เออ
รวมกันกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชีวิต
โอ้โห ญาติเยอะจัง
เรารวมญาติยังไงพีพี
ครับ ก็ญาติเนี่ยสามารถจัด fan meeting ได้เลย
คือไม่ได้ชื่อพีพีแล้ว ชื่อยุ้ยละ
ซื้อยุยแล้ว
เพราะว่าญาติเยอะ
อ๋อยุยญาติเยอะ พี่อ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่
ไม่ทัน
ไม่ทัน แล้วตอนตอนเขาแบบว่าญาติรวมตัวกันเนี่ย เรามีแบบไปบีบแม้อะไรอย่างนี้หรือว่าเขารวมกันเอง
เออ
เขาร่วมกันเองเลยครับผมเขาจะคุยกันเองอย่างคุณพ่อคุณแม่พีก็จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่บิวกิ้นอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยว่าแบบว่าเราไปรวมญาติๆมาดูกันอะไรเงี้ย support ลูกๆเลย
คุย พ่อแม่สองฝ่ายคุยกัน
คุยกัน
เออ
พี่ก็ เขาก็มีคุยกันบ้าง
หลายคนก็แซวไงพีพีมันรวมญาติกันแบบนี้เรื่องราวดี
ก็ดีครับก็ถือว่าเป็นแบบว่ากิจกรรมสนุกๆให้แบบว่าญาติๆมาเจอกันด้วย แล้วก็ เอ่อก็ดีครับที่เขาแบบว่าพาแบบชวนไม่นอกจากญาติยังมีเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาดู
เกือบร้อยชีวิตได้ไหมคะ หรือว่าเกิน
ของฝั่งหนูว่าหกร้อยคน
โอ้
ของบิวกิ้นห้าร้อยคน
โอ้
พี่พีชนะพี่พีนะญาติ
โทษนะคะ
เออ
โทษนะคะป๋า
ๆ
เอ
ซึ่งตอนนั้น
อ
ไม่ก็มีเพื่อนๆด้วยครับผมนอกจากญาติๆก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆอยากให้อยากให้ชวนคนใกล้ๆตัวรอบๆตัวมาดู
ก็คือเป็นการเหมาลงใช้คำว่าเกือบพันไปเลย
เหมากี่โลง
ใช้คำว่าเกือบพัน
เหมากี่โลง
ก็เหมาคนละวันครับผม
อ่า
อ๋อ
อะไรนะครับ
เรื่องต่อไปอาจจะสองสามพันหรือเปล่า
ก็ปิดปิดโรงหนังเลยดีกว่า
อ่า
ปิดแบบปิดทั้งหมดทุกโซน
นี่
อ่าลด
อ่ะพี่พีอัปเดตผลงานปีนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับก็ภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีใช่ไหมครับผมก็ฉายแล้วสามารถไปดูกันได้นะครับวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีงานมีงานต่างประเทศอีก
อ่า
เดี๋ยวเราประกาศทาง Official ครับแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์พิเศษด้วยของเอ่อซองแดงแต่งผีครับผมรอประกาศที่
พูด
Official ได้
อ่า พูดถึงการแต่งตัววันนี้คือท้าอากาศมาก ให้มันเข้ากับ summer หรืออย่างไร
ก็ง่ายๆก็ง่ายๆครับเขามาแบบเป็นสูตรกันตอนแรกเขาจะให้แต่งเป็นหมอผี
เออ
แต่เราบอกว่าแบบอาจจะไม่ได้รอดทุกลุค
เออ คือมันมีโอกาสแหวกกว่านี้ได้อีกไหม summer หรือว่าสงกรานต์ใดๆแบบแหวกไหนอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนูเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อย
อ่
อ่
มิดชิด
า
า
เสื้อแขนยาวนี่มาตลอด
แต่แต่แขนยาวเป็นตะข่ายนะของเรา
เออ เออ
ให้มันเหมาะกับอากาศ
อ๋อ
หลายคนลุ้นว่าสงกรานต์พี่อาจจะแบบแหวกลึกหรือว่าวับแวมมากกว่านี้
ว่าจะใส่เสื้อยืดสีขาวซะหน่อย
เออ
เออ อันนี้คือแฟชั่นสงกรานต์
ก็ได้ค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอดูครับรอดูว่าปีนี้รับงานสงกรานต์ด้วยครับ
เอ
อ่า
เป็นปีแรกเลย
อ
เป็นนางสงกรานต์ไหมคะ
เป็นนางสงกรานต์หรือเปล่า
ไปร้องเพลงไปร้องเพลง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ใส่ชุดนางสงกรานต์
ใส่ชุดนางสงกรานต์
เออ
แล้วจะมีเห็นแบบว่าไอ้นี่ไหม summer แบบว่าถอดเสื้อแบบว่า
ลุค
แรก
photo photobook
summer
ไม่รู้ไม่เคยถ่ายอะไรมา
หรอเราอยากไหม
ใช่หนูก็เขินๆนะ
อยากลองไหมครั้งแรก
อยากลองบ้าง
เอ
เพราะว่าว่าแบบปีใหม่เราต้องลองอะไรใหม่
เออ
อ่
เออ
เริ่มที่ปีนี้เลย
า
ๆอะไรนะ
เริ่มที่ปีนี้
เดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้เลย
อ่า
เออ โอเค
อ่ารอดู
รอดู
พาดหัวข่าวเริ่มพรุ่งนี้เลย
อ่า
เออ เรื่องพรุ่งนี้